สวัสดีครับวันนี้พวกเรา U2T ตำบลหนองบัวสะอาด จะพาทุกท่านไปรู้จักกับน้ำพริกกากหมูสมุนไพรซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตในตำบลเลยนะครับ เริ่มจากส่วนประกอบที่สำคัญ นั่นก็คือ กากหมูกรอบอร่อย หอมเจียว กระเทียมเจียว ใบมะกรูด และเครื่องปรุงต่างๆ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ เริ่มจากหั่นหมูติดมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นนำกระเทียมและหอมมาเจียวให้หอมกรอบอร่อย สีเหลืองทองน่ารับประทาน และอย่าลืมนำใบมะกรูดที่ซอยไว้มาทอดให้หอมกรอบอีกเช่นเดียวกัน เพราะทุกอย่างพร้อมแล้วนำส่วนผสมทุกอย่างเลย มาลงหม้อและคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ก็ได้น้ำพริกสุดแสนอร่อยกันแล้วนะครับ น้ำพริกของเราบอกได้เลยว่า ทานกับอะไรก็อร่อย แต่พวกเราขอแนะนำให้ทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยเข้ากันครับ ท่านใดที่สนใจน้ำพริกกากหมูสมุนไพรของเรา สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage U2T for BCG ตำบลหนองบัวสะอาด หรือช่อง YouTube U2T for BCG หนองบัวสะอาด และ TikTok U2T for BCG ตำบลหนองบัวสะอาด ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจน้ำพริกกากหมูสมุนไพรเพียงกระปุกละ 35 บาท 3 กล่องร้อยเท่านั้นเองครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ